สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณา ไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณนะสำหรับคลิปที่แล้วที่เรื่องไททานิกภาคสองสรุปคือเขาใช้ เอ ไอ ทำใช่ไหมเออแอดมินก็นึกว่าเอ๊ะเขาเอามา เอ่อทำเป็นภาคสองจริงแอดมินก็เลยจะบอกว่าโอ๊ยอะไรกันเนี่ย แต่โดยรวมๆแอดมินก็มีความรู้สึกว่าวงการหนังฮอลลีวูดในยุคปัจจุบันมันไม่น่าดูเหมือนสมัยก่อนนะแอดมินจะรู้สึกนะ ตอนนี้แอดมินก็ไม่ได้ติดตามหรอกว่ามีหนังอะไรออกมามากแต่แอดมินรู้สึกว่ามัน สมัยก่อนตอนปีทศวรรษที่พันเก้าร้อยแปดสิบ พันเก้าร้อยเก้าสิบ สองพันแอดมินรู้สึกว่ามันมีหนังน่าดูเยอะกว่านี้แล้วหนังมีความลุ่มลึกแต่แต่ปัจจุบันนี้แอดมินรู้สึกว่าหนังเขาไม่ค่อยมีความลุ่มลึกเท่าที่ควรอ่ะ หรือว่าใครใครรู้สึกว่าเออหนังเขาสนุกยังมีเรื่องไหนสนุกมากก็เขียนมาได้นะคะ อย่างจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่อะไรร่วงมาเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็หนังสยองขวัญที่แบบมุกมันก็เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย แอดมินดูเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจำได้ว่าสมัยก่อนฮอลลีวูดดีกว่านี้หรือว่าตอนนี้มันหลบไปอยู่ Netflix กันหมดแอดมินก็ไม่เข้าใจนะเอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า Netflix ก็อาจจะมี แม้กระทั่งละครไทยเองดีๆก็อยู่ Netflix กันใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวนี้แอดมินได้เห็นได้เห็นพฤติกรรมของนางงามคนหนึ่งแล้วขอชื่นชม ขอชื่นชมจริงๆคือน้องซูริน้องซูริ น้องซูริออกมาพูดถึงนาทาเลียนาทาเลียเนี่ยคือ เหมือนกับมีบางคนไปบูลลี่น้องนาทาเลียว่าเป็นคนสมาธิสั้นเป็นคนเหมือน hyper หรืออะไรสักอย่างใช่ไหม แล้วน้องซูริก็เลยออกมาแก้ต่างให้ เอ่อน้องเขาพูดดีมากคือตามปกติจริงๆแอดมินสังเกตในแวดวงนางงามอ่ะมันจะไม่ค่อยมีใครมาแก้ต่างให้ใครอะไรยังไง เพราะว่ามันเหมือนกับมันก็เป็นสังคมตัวใครตัวมันเหมือนกันนะ มันเป็นสังคมตัวใครตัวมันในลักษณะที่ว่า อ๋อเอ็งโดนเหรอเออเอ็งโดนก็เรื่องของเอ็งไม่เกี่ยวกับข้า เออเหมือนกับประมาณว่าเออก็ตัวใครตัวมันอ่ะเออใครโดนบูลลี่ก็ปล่อยเขาไปเราก็ทำของเราไปคือไม่ได้อยากจะไปยุ่งวุ่นวายข้องเกี่ยวอะไร แต่น้องซูรีเขาก็ออกมาปกป้องน้องนาทาเลียเลยอ่ะแล้วเขาก็ เหมือนกับเขาหาข้อมูลหาอะไรมาอย่างดีด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปฟังประโยคนี้กันจ้า
การประกวดมันมันมีคุณค่าตรงไหนอะถ้าแบบว่าแค่เหมือนแบบเขามีแบบตรงเนี้ยมีสมาธิสั้นแบบนิดนึงแล้วก็มา label เขาว่านู่นนี่นั่นอะคือเราอยู่ในในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วช่วงประกวดอะนี่อะแบบเห็นใจนาตาเลียมากเลยนะ มากๆเลย มันมีแบบหลาย ๆ เรื่องอะที่แบบว่า นี่เหมือนเห็นแบบรับรู้แล้วแบบนี่ก็แบบไม่ชอบไม่ชอบในความที่แบบว่า คือเราอยู่ในในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แล้วก็ การเปิดกว้างในเรื่องการประกวดอ่ะ มันก็คือผู้หญิงทุกคนทุกรูปแบบแบบทุกวัยสามารถแบบมาได้ แล้ว คือนาตาเลียชีก็เป็นคน open เนอะชีเป็นคน open ในเรื่องที่แบบว่าชีก็บอกว่าแบบเออชีชีเป็น เอ ดี เอช ดี นะ แล้วก็ชีก็กินยาอยู่นะ อะไรแบบเนี้ยการเหมือนแบบก้าวข้ามแล้วก็สามารถมาบอกคนได้ได้แบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ที่กล้ามาก แล้วก็เนี่ยไปเห็นคอมเมนต์แล้วก็งงว่าแบบคนเรียกว่าชีไม่นิ่งชีเป็น hyper ชีอะไรแบบเนี้ย คือ ไอ เอ ดี เอช ดี อ่ะ มันย่อมาจาก attention deficit hyperactive disorder มันถ้าเรียกตรงๆ มันคือสมาธิสั้น ไม่ใช่ hyper แค่เรียกก็ผิดแล้ว แล้วก็ประชากรอ่ะ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกใบนี้ทั้งโลก มีภาวะแบบ เอ ดี เอช ดี เข้าใจปะ แล้วก็การที่แบบว่า คอมเมนต์งงๆ ที่บอกว่าแบบ ชีไม่นิ่ง ชีไม่โอเค ชีไม่อะไรแบบเนี้ย แบบมันมันไม่แฟร์อ่ะ มันไม่แฟร์ที่จะไป label ชีแบบนั้น มันไม่แฟร์เลยอ่ะ แล้วแบบชี มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่ที่แปลก ถ้าเรามีการ ถ้าเรามี empathy ถ้าเรามีความเห็นอกเห็นใจ อืม คนที่เลือกที่จะไม่เข้าใจอ่ะ แล้วคนที่เลือกที่จะไม่เข้าใจอ่ะ แล้วงั้นแบบ การประกวดมันมันมีคุณค่าตรงไหนอ่ะ ถ้าแบบว่าแค่เหมือนแบบ เขามีแบบตรงเนี้ย มีสมาธิสั้นแบบนิดนึง แล้วก็มา label เขาว่านู่นนี่นั่นน่ะ คุณค่าของเวทีเวทีเนี้ย มันคือมันสำหรับผู้หญิงทุกคน เข้าใจปะ มันสำหรับผู้หญิงทุกคน
เออแอดมินฟังแล้วแอดมินก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีรู้สึกในลักษณะที่ว่า มันเป็นการไม่นิ่งดูดายมันคือเออทำไมแอดมินรู้สึกว่าเขาคือนางงามจริงๆเลยล่ะ บางคนอาจจะบอกว่าแอดมิน ซูริยะเขาก็อาจจะมีประวัติไม่ค่อยดีมาเหมือนกันนะสมัยก่อนแอดมินก็ไม่รู้ประวัติอะไรของเขาอะนะแต่ปัจจุบันที่แอดมินเห็นน้องเขาแอดมินรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาดูนางงามจังแอดมินรู้สึกว่า น้องเขามีคุณสมบัติของนางงามที่มันหายไปนานมากแล้วในยุคปัจจุบันอะ ปัจจุบันที่เราเห็นนางงามนะมันจะ ถ้าให้แอดมินแยกประเภทนะ จะเป็นนางงามแนวศิลปินดารา นางงามแนวศิลปินดารา คือแยกไม่ออกแล้วว่าเป็นนางงามหรือเป็นศิลปินดารา อันนี้ก็จะ อ่ะ หลักๆก็ทางค่ายมิสแกรนด์เอาไปอิงฟ้าชาลอตอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเป็น นางงามแนว แนว แนวเหมือนแบบ เน้นออกอีเวนต์ แอดมินขอใช้คำนี้แล้วกัน นางงามแนว เน้นออกอีเวนต์ เออ ก็จะมีหลายๆคน แอนโทเนียก็ใช่ คือออกอีเวนต์ ออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีนางงามที่มาทางสายตลกโปกฮา ก็มี ก็มี อย่างแตงกวาก็อาจมาทางสายตลกโปกฮานิดนึง ก็มี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่แบบเป็นนางงามแบบนางงามจริงๆ เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่านี่คือนางงามเหมือนในยุคสมัยพี่ปุ๋ยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันหายากแล้วอะ ตัวเองรู้สึกกันว่านี่ยังรู้สึกเลยนะว่าแบบ เออ มันหายากอะ แอนโทเนียก็ยังไม่ใช่ ครั้งสุดท้ายที่แอดมินเห็นก็คือมาริยานะ ก็คือมาริยาคนสุดท้ายที่เห็นเลยอะ เพราะว่ามาริยาเขาก็มีงานช่วยสังคมอะไรจริงๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นจุดยืนของเขา และล่าสุดก็เจอซูรินี่แหละ เจอซูรินี่แหละที่เป็นบุคลิกแบบ เออ มันคือนางงามจริงๆอะ นางงามในลักษณะที่ว่า เอ่อ ไม่ได้คำนึงถึงผลแพ้ชนะมากเกินไป ถึงแม้ฉันจะได้รองหนึ่ง แต่ฉันก็ ก็ยังคือนางงามอยู่ เนี่ยจริงๆเรื่องที่ใครมาบูลลี่นาทาเลีย จริงๆไม่เกี่ยวกับซูริเลย ซูริไม่ต้องพูดก็ได้ถูกป่ะ แต่ซูริก็ออกมาพูดปกป้องให้ ทำนองว่าถ้าพี่มีฟังจับใจความได้ประมาณว่า คือถ้าขึ้นชื่อว่าผู้หญิงอ่ะ มันมีหลากหลายอยู่แล้วล่ะ คนที่มาประกวดมันก็มีหลากหลายอ่ะ อย่างนาทาเลียบางคนอาจจะมองว่าเป็น hyper เป็นสมาธิสั้นหรือใดๆก็ตาม ยังไงก็ตาม มัน มันก็คือสิ่งหนึ่งที่น้องเขาเป็นอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้มาเป็นการจำกัด หรือมันจะมาเป็นสิ่งห้ามที่บอกว่าเขา เขาประกวดนางงามไม่ได้นะ ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ป่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเป็นในสังคมที่เจริญแล้วอะเขาจะไม่เอาประเด็นอย่างเงี้ยมาบูลลี่กันเลยอะเขาจะไม่เอามาเป็นประเด็นบูลลี่กันเลย เพราะว่าคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะเข้าใจใช่ไหม อย่างบางคนเราก็รู้สึกว่า โอ๊ย เยนี่ทำไมอ้วนขนาดนี้ยังขึ้นเวทีประกวดเดินได้ ก็ผู้หญิงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันน่ะเนาะ ใช่ป่ะ มัน มันก็แล้วแต่เวทีด้วย บางเวทีเขาก็ให้ บางเวทีเขาก็ไม่ให้ อันนี้เราก็แล้วแต่เวทีว่าเขาให้คำจำกัดความของคำว่านางงามยังไง ดังนั้นถ้า ถ้ามีนางงามคนไหนที่เขาอาจจะมีอาการอย่างน้องนาทาเลีย คืออันนี้ก็ไม่รู้สมาธิสั้นหรือ hyper หรืออะไรเป็น เอ่อ disorder แบบไหนใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะยอมรับกันได้ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาบูลลี่กัน น้องซูริพูดดีมากๆเลยอ่ะแล้วแอดมินชื่นชอบตรงที่ว่า เขาออกมาปกป้องนาทาเลียออกมาปกป้องเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน มันคือคุณสมบัติของคนที่จะเป็นนางงามอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือ ต้องถามก่อนคุณได้มง ไปเพื่ออะไรอ่ะ บางคนบอกอ้าวก็ฉันได้มงเพื่อที่ฉันจะไปต่อ Miss Universe อันนี้คือการคิดแบบมองอะไรแบบสั้นๆง่ายๆค่ะอ้าวก็ฉันได้มง MUT ก็เพื่อฉันจะไปต่อ Miss Universe ไง แต่จริงๆงั้นมินว่า เป้าหมายทุกคนเคยลองไปอ่านไหมว่าการประกวดนางงาม Miss Universe หรือ Miss อะไรก็แล้วแต่ โอเคเป้าหมายจริงๆที่เขาทำเวทีขึ้นมาอาจจะเพื่อการเมืองก็ได้แต่ว่าแต่ว่าเขาก็มีการเขียนในบทบัญญัติอะไรของเขาจริงๆนะว่า นางงามใน ในสิ่งที่เขาคาดหวังว่าควรจะเป็นคืออะไรก็คือต้องเป็นผู้หญิงที่ดีพร้อมทั้งกายและใจอ่ะ ดีพร้อมทั้งกายและใจแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะเออไอ้ตรงประโยคเนี้ย สำคัญนะไอ้ความแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะ เนี่ยคือซูริมีเต็มเปี่ยมเลยอ่ะแบบ เพราะปกติอ่ะถ้าคนไหนโดนอ่ะมันจะไม่มีคนไหนมันอยากมายุ่งหรอกเข้าใจใช่ป่ะเหมือนกับ เออเองโดนเองก็โดนไปสิ ฉันก็มีภารกิจของฉันฉันต้องทำ ฉันจะเอาตัวเองไปยุ่งกับเรื่องพันนี้ทำไมสมมตินาตาเลียโดนบูลลี่เรื่องนี้ฉันก็ ก็แกโดนแกก็โดนไปสิฉันก็มีเรื่องอะไรของฉันต้องทำฉันมีงานที่ฉันต้องออก มันจะไม่มีใครเหมือนเป็นสังคมของการแบบ ไม่สนใจใครและใครทั้งสิ้นเออใครจะ อะไรยังไงก็ตามก็เรื่องของเองแต่ซูรีนี่เขาออกมาปกป้องนาทาเลียแอดมินชื่นชมเลยนะว่า ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เออมันดีมากเลยอ่ะคือสังคมอ่ะมันต้องอยู่ได้ด้วยการเห็นอกเห็นใจกันจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่เราขึ้นไปตอบคำถามบนเวทีแบบสวยหรูดูเราเป็นคนดีเวอร์แต่พอลงจากเวทีเออก็ตัวใครตัวมันเว้ยฉันก็มุ่งมั่นแต่การหาเงิน จนตอนนี้เวลาพูดถึงนางงามอ่ะแอดมินก็จะมักนึกถึงผู้หญิงที่จ้องจะหาเงินอ่ะ เข้าใจว่าตามตามความรู้สึกแอดมินที่มองนะ คือมันไม่ใช่นางงามที่อยากจะเป็นอะไรเพื่อนางงามจริงๆแต่เป็นแบบ เออฉันอยากจะเป็นนางงามเพื่อฉันอยากจะหาเงินหาทองหาชื่อเสียง หาเงินหาทองหาชื่อเสียงแต่ แต่ฉันไม่ได้จะเป็นนางงามเพื่อที่ฉันจะต้องมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้ใคร หรือฉันไม่ได้อยากจะเป็นนางงามเพื่อฉันต้องการจะสะท้อนทัศนคติหรือสิ่งดีๆอะไรบางอย่างต่อสังคม ไอ้สิ่งดีๆเรื่องดีๆอันนั้นเอามีไว้ตอบคำถามบนเวทีก็พอหรือมีไว้ทำเป็นโครงการกิ๊บเก๋เอาไว้ เพื่อเวลาไปเวทีใหญ่ฉันก็ตอบได้ว่าฉันมีโครงการแต่จริงๆโดยเนื้อแท้ฉันอยากจะทำอะไรเพื่อใครบ้างหรือเปล่าฉันก็ยังไม่รู้ตัวฉันเองเลยแต่ที่แน่ๆคือฉันมาประกวดเพราะฉันอยากได้ชื่อเสียงและเงินทอง เนี่ยคือสิ่งที่แอดมินเห็นจากแวดวงนางงามในยุคนี้เข้าใจใช่ป่ะแต่ซูริคือคนที่ทำให้แอดมินรู้สึกว่า เขามาเป็นนางงามเพื่อนางงามจริงๆอ่ะ เออ ถึงถึงใครอาจจะบอกว่าแอดมินซูริเขาอาจจะแกล้งก็ได้หรืออะไรยังไงก็ตามนะสิ่งหนึ่งที่แอดมินเห็นก็คือเขามีน้ำใจแพ้ชนะอ่ะเขามีน้ำใจนักกีฬาโอเคเขาอาจจะแพ้โอปอเขาไม่ได้มงกุฎเขาได้รองหนึ่งแต่เขาก็ยังทำหน้าที่นางงามที่ดีต่อไป เป็นนางงามรุ่นพี่ที่เป็นต้นแบบให้กับรุ่นน้องต่อไปเรื่อยๆได้อ่ะซึ่งเป็นอะไรที่แอดมินรู้สึกชื่นชมเขาจัง และถ้าเป็นนางงามคนไหนที่แอดมินอยากให้กลับมาอีกแอดมินอยากให้ซูริกลับมา เพราะแอดมินทำไมแอดมินมีความรู้สึกว่า โดยเนื้อแท้แล้วเขาคือผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งอ่ะทำไมแอดมินมีความรู้สึกอย่างนั้นไม่รู้อ่ะ เนี่ยเรื่องของนาทาเลียถูกป่ะ อาจจะโดนบูลลี่ใครบูลลี่น้องไม่รู้แต่แบบ มันก็อยู่ในสังคมยุคใหม่ที่ไม่มีใครสนใจใครอยู่แล้วเธอจะโดนบูลลี่ก็เรื่องของเธออะไรเงี้ยแต่ แต่ซูริเป็นคนออกมาพูดเห็นอกเห็นใจเขาแล้วก็ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ความหลากหลายของคนน่ะ เคสของนาทาเลียไม่ใช่เรื่องใหญ่ เห็นเขาบอกน้องต้องกินยาอะไรด้วยใช่ไหมแต่จริงๆให้น้องไปฝึกอันนี้นะ ถ้าเป็นพุทธศาสนาคือฝึกกรรมฐานน่ะ ฝึกกรรมฐานฝึกกำหนดลมหายใจ เข้าและออกของตัวเองอย่างมีสติ แอดมินไม่รู้ว่าน้องนาทาเลียชีวิตวัยเด็กเขาโตขึ้นมาแบบไหน ถึงทำให้เขากลายเป็นอาการอย่างนี้ขึ้นมาได้ไอ้พวกนี้มันมีสาเหตุนะตัวเองมันไม่ใช่แบบว่า อยู่ดีเกิดมาแล้วฉันก็เป็นไม่ใช่เขาอาจจะมีเรื่องกระทบกระเทือนใจหรือเรื่องสะเทือนใจอะไรในวัยเด็กบางอย่างก็ได้ เลยทำให้ข้างในเขา ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็เรียกว่า disorder ก็คือผิดปกติไปอ่ะมันต้องมีต้นสายปลายเหตุ วิธีฝึกง่ายๆอาจจะควบคู่ไปกับการกินยาคือ ฝึก ฝึกให้ ให้เพ่งไปที่ลมหายใจตัวเองเข้าและออกแบบช้าๆค่ะ ค่อยๆฝึกไม่ไม่ต้องรีบค่อยๆฝึก ไออาการที่น้องเป็นอ่ะ มีหน้าทำไมแอดมินถึงเห็นเขาตอนเดินเอ๊ะเดี๋ยวบางครั้งก็เดินดีเอ๊ะเดี๋ยวบางครั้งก็เดินไม่ดีมันไม่เสถียรอ่ะ มันไม่เสถียร และมันสะท้อนออกมาจากการพูดของน้องด้วยอ่ะที่บางทีน้อง การใช้เสียงพูดแล้วเดี๋ยวบางทีเสียงก็หลบเสียงก็หายบางทีพูดเร็วแล้วไม่ได้เน้นคำอ๋อมันเป็นกระบวนการตรงนี้ที่น้องเขาเกิดอาการอะไรบางอย่างข้างในมันเลยออกมาหมดเลยจากจากน้ำเสียงจากการเดิน หรืออะไรใดๆก็ตามน้องเขาต้องไปฝึก ฝึกโอเคอาจจะกินยาที่หมอบอกด้วยแล้วก็ฝึก ให้ตัวเองอยู่กับลมหายใจตัวเองฝึก กำหนดลมหายใจเข้าและออกมันคือการทำกรรมฐานอย่างง่ายๆลองฝึกดูไม่ต้องรีบค่อยๆฝึกแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตคนหนึ่ง พอเรากลายเป็นคนที่มีความสุขใช่ป่ะ การมาประกวดนางงามอ่ะเราจะไม่ได้คาดหวังมงหรืออะไรยังไงหลายคนนั้นมินเห็นมาประกวดแล้วไม่มีความสุขเห็นชัดๆคือแอนโทเนีย ไม่ happy เลย เต็มไปด้วยความเครียดความไม่มั่นใจตลอดเวลา มัน แต่แต่มีคนหนึ่งที่มินเห็นว่าเออเขามาประกวดแล้วเขามีความสุขก็คือซูริ ไม่ว่าจะได้มงหรือไม่ได้มงหรือยังไงก็ตามซูริก็ยังเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีเหมือนเดิม เหมือนเดิม ถึงจะโอเคพลาดมงไปวันนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรก็ ก็ยอมรับ แล้วก็เดินหน้าต่อ แล้วก็เดินหน้าในการถ่ายทอดคำพูดหรือทัศนคติอะไรบางอย่างต่อคนในสังคมในสิ่งที่ตัวเองเชื่อและคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เนี่ยเราเราต้องแบบ กำหนดให้ได้อะเหมือนกับแบบ ต้อง ไอ้เรื่องนี้การจะทำอ่ะมันยากนะ การจะทำมันยากแต่ก็มันก็ไม่ยากเกินไปที่จะทำเข้าใจปะ การทำมันยากแต่มันก็ไม่ยากเกินไปที่จะทำมันต้องเกิดจากเอ่อ การทำใจของเราให้มันเต็มก่อนให้มันเต็มก่อนแล้ว และการประกวดนางงามหรืออะไรใดๆก็ตามมันจะออกมาเองในเรื่องความมั่นใจความเชื่อมั่นความ ความที่เรารู้สึกว่าเออเรามีความสุขกับทุกอย่างที่เราทำจริงๆไม่เป็นไรค่ะนาทาเลียอาจจะอายุเกินหรืออะไรก็ไม่เป็นไรก็ลองดูใหม่ก็ได้แต่ว่าเราต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ของเรา ให้จบก่อนว่าเราเรามีปัญหาอะไร ใดๆ ขึ้นมาจริงๆนาทาเลียเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าถ้าน้องยังยังแก้ปัญหาในลักษณะตรงนี้ไม่ได้อะ การประกวดแต่ละครั้งอะมันก็ยากที่จะคว้ามงเพราะว่าการประกวดใดๆก็ตามจะเป็นการแข่งขันกีฬาการประกวดร้องเพลงใดๆก็ตามมันจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแรงกดดันเข้ามาเสมอ ดังนั้นเราต้องรู้จักวิธีควบคุมใจ ควบคุมอารมณ์ ให้ทุกอย่างดำเนินไปแบบ smooth ที่สุด เท่าที่จะทำได้ ประมาณนั้นและถึงแม้จะได้หรือไม่ได้ก็ให้เราคิดเสมอว่า เรามาประกวดเพื่ออะไร เรามาประกวดเพื่ออะไรอืมถ้าถ้าเราคิดว่าเออเรามาประกวดเพราะเราอยากจะมีชื่อเสียงเงินทอง ก็ไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าอาจจะไม่ได้มงแต่ได้รองหนึ่งรองสองหรืออะไรใดๆก็ตามก็ทำให้ให้เรามีชื่อเสียงขึ้นมาระดับหนึ่งได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรามาประกวดเพื่อที่เราต้องการจะถ่ายทอดทัศนคติบางอย่าง ให้กับผู้หญิง ทั่วไปได้รับรู้ ก็เป็นอะไรที่ดีอีกเหมือนกัน คือให้เราคิดเสมอว่าต่อให้เราจะได้มงหรือไม่ได้มงหรือได้รอง เราก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขเสมอ และเราก็พร้อมที่จะ เดินไปข้างหน้าเสมออะ ให้ให้พยายามคิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่ายังไงฉันก็ไม่สมหวังจริงๆกับเวทีการประกวดนางงาม ก็ไม่เป็นไรอีก เพราะว่าชีวิตคนเรามันก็มีอีกหลายเส้นทางให้เราเลือกเดิน อย่างซูริถึงเขาจะไม่ได้คว้ามง แต่เขาได้รองหนึ่ง มันก็ทำให้เขาผงาดขึ้นมาอีก แอดมินไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนเลย แอดมินพูดตรงๆ เพราะแอดมินก็ไม่ได้ดูละครอะไร มารู้จักกับเวทีการประกวดนางงาม แล้วก็ถึงได้รู้ว่าเออซูริเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง เวลาเขาพูดเขาอะไร เนี่ยมันก็เป็นการ ทำให้เราโอเค เป็นที่รู้จักมากขึ้น ได้ นะคะ แต่แต่สิ่งหนึ่งที่น้องนาทาลีต้องไปแก้ก่อนคืออาการตรงนั้น อาการตรงนั้น แต่สิ่งที่น้องซูริพูดแอดมินรู้สึกเออวันนี้รู้สึกประทับใจก็เลยเอาเรื่องนี้มาเสนอให้ฟัง ว่าสังคมทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยการบูลลี่มากพอแล้ว พอแล้ว มันต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจกัน และสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอที่วงการนางงามอ่ะ เขาบัญญัติไว้เลยนะ เป็นข้อๆฝรั่งอะว่าคนเป็นนางงามจริงต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง การเห็นอกเห็นใจคนและพูดจาแต่สิ่งดีๆอันนี้คือ คือบทบัญญัติหลักในนั้นเลยนะ และซูริก็ได้ทำให้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ